สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้ผมเพาะกบ ยามกลางเว็นนะครับ พอดีมาเช้านี่ฝนตกแห้งนะครับ กบมันไข่ถิ่มนะครับบัดนี้ บ่อนี่นะครับ เดี๋ยวผมมาเบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ นี่บ่อตัวแม่นะครับ นี่นะครับ มาเช้ากบมันไข่ถิ่มนะครับ ที่แรกผมว่าสิเพาะแมลงนะครับความตั้งใจของผมนะครับ พอดีมันเช้าฝนตกแห้งนะครับวันนี้ วันนี้ช่วงสายๆมากบมันเริ่มไข่ถิ่มนะครับ ผมกับบ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดนะครับ ผมปล่อยน้ำถิ่มนะครับ นี่ครับผมเป่งน้ำตรงนี้ กะว่า มันบ่มีน้ำมันสิบ่ไข่นะครับ สุดท้ายมันก็ไข่ถิ่มคือเก่านะครับ ที่นี่ผมก็คิดว่าอยากไข่หลายแม่นบ่ ผมจับผสมเลยครับ ตอนนี้เวลาสิบเอ็ดโมงครึ่งครับ ผมเพิ่งจับผสมได้บ่โดนนะครับ แต่ที่นี่เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิฟักนะครับวันนี้ ผมก็อยากรู้คือกันครับ ผมสิทดลองนะครับ นี่นะครับ กบกำลังผสมนะครับผมกำลังไข่ ไข่ถิ่มก็มีนะครับ เห็นบ่ ตัวผู้บ่โคมนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง บ่อที่ผมสิใส่ฟักนะครับ นี่นะครับ ผมเพิ่งย้ายลูกออด หน่อยออกนะครับ เดี๋ยวผมสิมาทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับตัวซอยผมนะครับ ผมจะใส่หลอดไฟให้ความร้อนนะครับ ผมก็อยากรู้คือกันว่ามันสิฟักบ่นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหวก หวกมันผมย้ายออกนะครับ ผมย้ายเอาไว้นี่นะครับผม นี่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่ามันสิฟักบ่นะครับ ครับผมสิมามาเบิ่งไข่กบที่ผมใส่ไฟฟักนะครับ นี่นะครับ เมื่อวานนี่บ่ได้อัปเดตนะครับ ก็เว้นไว้มือหนึ่งเลยนะครับผม พอดีข้าไปแต่ตกปลานะครับ กับฟักอยู่นะครับ แต่ว่าฟัก ฟักบ่เต็มที่ปานใดนะครับ ประมาณครึ่งต่อครึ่งนะครับผม ไข่เน่าก็หลายนะครับ ไฟมีแค่สามหลอดนะครับ ว่าเพิ่มไฟ เพิ่มไฟหลายกว่านี้นะสิฟักดีกว่านี้นะครับผม อันนี้ผม ผมหว่านไข่ช่วงบ่ายสามนะครับ แล้วผมก็เปิดไฟให้ จนสอดแจ้งนะครับผม สอดแจ้งมากะ กะกำลังออกหางลิ้นดิ๊กๆนะครับ ตอนเช้านะครับ อันนี้เว้นไปมือนึงแล้วนะครับ อันนี้ได้อายุได้สองมือแล้ว เข้ามือที่สามนะครับ นับจากมือหว่านไข่นะครับ มือนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ โตเป็นโตไล่ดีๆนะครับผม ก็ยังดีนะครับ ดี ดีกว่าปล่อยให้มันไข่ถิ่มซื่อๆนะครับ เสียประโยชน์ถิ่มซื่อๆนะครับผม วิธีแก้ปัญหานะครับ ใส่ไฟเป็นไฟกกลูกไก่นะครับ ไฟให้ความร้อนนะครับ เดี๋ยวผมสิหาซื้อ ซื้อเพิ่มมาไว้อีกนะครับ ซื้อมาไว้เพิ่มอีก ว่ามันก็ได้ผลอยู่นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ผมก็แค่อยากรู้ว่ามันสิฟักบ่ซื่อๆนะครับผม มันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ